เดี๋ยวมาดูแนวคิดนะครับว่าทำไมถึงทำรถฉีดยาในไร่มันสำปะหลัง ตอนแรกที่ผมคิดเลยก็คิดว่าจะเอาทำเป็นรถเข็น แล้วก็เอาเป้เนี่ยวางไว้แล้วก็เข็นเอา แต่มันก็ต้องเมื่อยขาอีกอ่ะ เพราะว่าอย่างผมก็นี่ก็จะมีรถฉีดยาในร่องอ้อย มันก็มีสองคันนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบ แล้วก็มองว่าส่วนใหญ่นะครับ เกษตรกรบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีรถเครื่องนะครับ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์กันทุกบ้านอยู่แล้ว แล้วเราจะทำยังไงเอารถเครื่องเนี่ยไปวิ่งในไร่มันได้นะครับ โดยเราก็ทำอุปกรณ์ขึ้นมาแบบที่ถอดประกอบได้ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่อย่างเป้ฉีดยาเนี่ย ถ้าใครมีแบบที่เป็นเครื่องแบบนี้ ก็ใช้ได้เลย หรือว่าจะมีที่เป็นแบบเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้แบบเดิมๆ เพียงแต่ว่ามาประยุกต์สายฉีดนะครับ ที่จะมาฉีดที่ข้างหลังรถนะแค่ตัวนั้นตัวเดียว เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอดอุปกรณ์ออก มันก็จะกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับ มอเตอร์ไซค์ของเราก็จะเอาไปใช้งานได้ปกติเลย โดยที่เราไม่ต้องดัดแปลงมากนะครับ เราก็จะได้ลดต้นทุน ซึ่งแนวคิดนี้นะครับ เราจะเอาไปเก็บงานในตอนแรกเลย ผมจะเอาไปเก็บงาน เวลาเราเอาไปใช้งาน ถ้าฝนตกใหม่ๆ เราก็ไม่ต้องเข้าไปครับ เรารอให้ดินหมาดๆที่มอเตอร์ไซค์ของเราจะวิ่งได้นะครับ เราถึงจะเข้าไปทำงานได้ เดี๋ยวในครั้งหน้านี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองเต็มระบบดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับไอ้นี่ผมปรับปรุงใหม่ละปรับสมดุลนะครับ เอาถังขึ้นมาไว้ข้างบนเบาะมันจะได้ไม่ถ่วงหลัง